สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นำพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับ กับทีมงานรถเกี่ยว ร็อกกี้อินดี้สายจวดนะฮะพี่น้อง นี่ก็ค่ำมืดดึกดื่นอีกแล้วครับ พระจันทร์วันเพ็ญด้วยวันนี้นะ พรุ่งนี้ก็ออกพรรษาเนาะครับนี่ฮะกับบรรยากาศยามค่ำคืนครับท้องฟ้าสวยๆ นะครับ แต่เราก็ยังทำงานกันอยู่ครับนี่ข้าว อันนี้เอาไว้เก็บเป็นปิ้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ลุยลุยลุย ช่วงนี้ แต่ว่าทีมงานผมไม่อยู่ดึกนะครับเต็มที่ก็ประมาณสัก สามทุ่มนะครับ สามทุ่มสองสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับน้ำหมอกลง น้ำหมอกลงผมก็ หยุดทำการบรรเลงเพลงเกี่ยวนะครับ ก็ย้ายรถเข้าบ้านนะครับผม เพราะว่า คนก็เหนื่อยก็ล้านะครับรถก็ โอ้ ถ้าเราไม่ดูแลก็ไม่ได้ดูครับ ดู ไอแบบข้าวนะครับแบบคายข้าวอ่ะ มันไอขึ้นมานะครับ ไอขึ้นมาเดี๋ยวหลบรถก่อน มันไอขึ้นมากับแสงไฟนี่เห็นเห็นเลยนะ คนขับรถเกี่ยวข้าวนี่ไม่ใช่สบายนะครับ ทีมงานเรา นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน นะ พาพี่น้อง เอฟ ซี มารับชม นะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็ต้องทนครับ มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับผม ที่เราจะต้องหา แต่ก็ต้องหาให้ได้นะครับ หาให้ทันเอาให้ทัน นะครับ เป็นการทำงานที่แบบ ทำแข่งกับเวลามาก นะครับช่วงกลางคืนไม่เท่าไหร่แต่กลางวันนี่แบบโอ้ต้องแบบ ดูเดือดเลยครับสู้กันแบบ โอ้ สุดๆอ่ะ เมื่อก่อนนี้ผมทำยันสว่าง ทุกวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ ทุกวันนี้ก็ต้อง เอ่อ เอาเท่าที่กำลังเราจะทำได้นะครับไม่ฝืน ถ้าฝืนก็เหนื่อยมาก เจ็บตัวครับ วันนี้ก็โอ้แมลงก็เยอะเหงื่อโชกทั้งตัวเลยผม วันนี้ก็แม่ย่านางเป็นใจครับทำงานไม่มีติดขัดเลย นะครับผม แม่ย่านางท่าน ยังเอ็นดูลูกหลานอยู่ วันนี้ให้ทำงานคล่องตัวขึ้น ร้อนก็ร้อน ส่วนอีกคันอยู่นู่นครับ อีกคันก็อยู่นี่นะครับ ก็เร่งเก็บแปลงนี้ให้เสร็จครับ เก็บแปลงนี้เสร็จก็ย้ายเข้าบ้านแล้วครับ ก็มีเหลืออยู่แค่ปิ้งเดียวตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็ลงไปปิ้งละคันนะครับ เก็บช่วยกัน ปิ้งใครปิ้งมันนะครับ หนูมีแต่ว่าไม่มีปัญญาเอา เนื่องจากว่าพอมืดมาก็ยากที่จะจับมันได้นะครับ ข้าวข้าวข้าวล้ม เดี๋ยวผมต้องเกี่ยวออกครับ ข้าว เฮ้ย โอ้เขียวกิ่งไม้ครับ เอากิ่งไม้เข้าปากไปแล้ว กึ้มเลยเมื่อกี้ได้ยินไหม ต้องระวังนะ ต้องระวัง แต่ว่าผมไม่เคยโทษนะครับ ผมไม่เคยโทษทีมงาน ไม่เคยโทษน้องๆนะครับ เพราะว่าของอย่างนี้เรามองไม่เห็นครับ พอเรามองไม่เห็นมันก็กลางคืนลำบาก ขนาดกลางวันยัง ยังพลาดเลย นับภาษาอะไรกับกลางคืนนะ เพราะว่าแต่ละคนก็เหนื่อยอยู่แล้วครับ เหนื่อย คันนี้ไฟท้ายมันไม่ติดครับ ไฟท้ายกับไฟป่องอยู่ๆมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันช็อต แล้วมันก็ไม่ติดเลย ฟิวก็ไม่เป็นไรนะ ก็อาศัยเนี่ย อาศัยติด แอล อี ดี ส่องมาด้านหลัง ผมจะย้าย แอล อี ดี ไปติดไว้ตรงนู้นอยู่ เพื่อให้มันส่องให้เห็นข้างหลังเลย ให้สว่างสว่างหา แอล อี ดี สักเส้นอยู่ ใช้ แอล อี ดี เส้นนะครับ ไปเลย ผ่านไปเลย เดี๋ยวผมไปเก็บเองนะ หลังจากนี้ก็จะตามเล็มข้าวนะครับ เออเหนื่อยเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้ร่างกายพักผ่อนน้อยด้วยนะครับ เวลาเหนื่อยๆมานี่ อะไรนิดๆหน่อยๆก็ดูล้าไปหมดนะครับ บางคนนี่ถึงกับหงุดหงิดเลยนะ แต่ผมไม่อะ ผมไม่หงุดหงิดนะครับ ผมก็แค่อ่าทำก็คืองานอย่างนี้มันก็ต้องทำใจอะนะ มันก็ต้องทำใจ ก็เหมือนเท่าแก่แมคโครนี่แหละ ช่วงที่งานเยอะๆ ปัญหามันก็เยอะ เพราะว่าไหนจะเอ่อไอ้นู่นไอ้นี่เสียนะครับ ก็มีมั่งนะ แต่อย่างนี้ก็ดีหน่อย เจ้าของนาเขาก็จะปัก ปักตอไม้ไว้ให้ทุกตอเลยนะครับ ปักตอไม้ไว้ แกปักไว้ให้หมดแล้ว ตรงนู้นผมก็ไปปักแล้วนะครับ แกจำได้ก็ ก็ดีไปนะ ชมแต่บรรยากาศตอนเช้ากับตอนกลางวัน นะครับ ทีนี้ก็ให้ได้ดูถึงกับบรรยากาศกลางคืนด้วยนะครับ ว่าการทำงานของทีมงาน เราก็ ไม่ท้อไม่ถอยนะครับดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็เกี่ยว นายพรานก็เยอะครับนายพรานมาล่าหนูนุ่น ไฟวับแวบวับแวบอยู่นู่น โอ้ยนายพรานเยอะนู่นไฟมีแต่นายพรานทั้งนั้น ไฟวับแวบวับแวบบนหัวนะ ส่องหนูกันทั้งนั้นเลยครับ เอาละตรงนี้ก็ออกฟุบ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 เดี๋ยวก็หมดนะครับข้าวปีนี้สวย ข้าวหนามากนะครับ นี่ก็ปิ้งสุดท้ายนะครับปิ้งสุดท้ายเก็บงาน คืนนี้ก็น่าจะจบอยู่แค่ปิ้งน่าจะจบอยู่ที่แปลงนี้นะครับแปลงนี้เจ้านี้พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่ พรุ่งนี้ก็งานเยอะเหมือนกัน แต่แต่ว่าแต่ละเจ้าอาจจะไม่ ไม่มีแปลงใหญ่มีแปลงใหญ่อยู่สองเจ้า นะครับ สิบสี่ไร่มั้ง นอกนั้นก็คนละ สี่ห้าไร่นะครับสี่ห้าไร่ เมื่อกี้ก็ไปหา ข้าวหาน้ำมาเตรียมไว้ให้ทีมงานนะครับก็เป็นแบบเหมือนกับอาหารว่างนะครับ เหมือนกับอาหารว่างก็ไปเอาลูกชิ้นนึ่งมา กล่องหนึ่งแล้วก็ ขนมปังนะครับก็ลองท้องไปก่อน นะครับผมกินลองท้องไปก่อน เพราะว่าบางที ถ้ามืดขนาดนี้เจ้าของนาเขาก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เรากินนะ ก็เป็นเรื่องปกติ ยอมรับจริงๆว่า รถเกี่ยวคูโบต้านี่เขาเป็นอึดมากเลยทนมากเลย รถเกี่ยวรถไถโอ้ดูนู่นนู่นนู่นดูฝั่งนายพรานลงลืมๆมาแล้ว น่าจะได้แล้วนะครับนั่นน่ะ น่าจะได้หนูแล้ว โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเราจะไปนู่นกัน ไปพี่น้องไป เราก็เดินดูเล็มข้าวไปด้วยครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เสียดายครับเสียดายรวงข้าวเห็นไหม รวงใหญ่ๆสวยๆเราก็เสียดายเราก็เล็มไปด้วย นะครับรอแต่ให้รถเกี่ยว เกี่ยวให้หมดมันไม่หมดหรอกครับไม่มีรถเกี่ยวคันไหนเก็บได้หมดหรอก รถเกี่ยวใหญ่ยังเก็บไม่หมดเลย เนี่ยอย่างมันพลาดคันนาอย่างเงี้ยเราก็ ต้องมากำเก็บให้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะราวใบมีดขาดแล้วดังกรึกเลย แน่นอนไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือ ราวใบมีดขาดแล้วล่ะ เพราะว่าทำไมผมถึงบอกว่าราวใบมีดขาด ผมได้ยินเสียงมันดังแก๊ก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 อยู่ พักใหญ่แล้ว นะ ไปดูกันเรียบร้อย ฟันหลอเลย เดี๋ยวกินกินแค่นี้กินเครื่องปากไปให้มันแล้วเก็บไว้ได้คมเอาให้น้ำน้ำมี่ให้ไผก็ได้ ผู้จะเอาไปใส่เฮ็ดใบมีด น็อตขาด เออ มันบ่สีดอกมันไอ้นี่มันลอยมันมันรวมแล้วมันก็รวมไปเลยเดี๋ยวมื้อไปซื้อเหล้าใบมีด เหล้าใบมีดขาดแต่ว่า ตอนนี้เกี่ยวก็ต้องกินครึ่งปาก เกี่ยวเครื่องปากไปก่อน กินเครื่องปาก เกี่ยวต่อครับ สายดันอยู่แล้ว เพราะว่ากินเต็มปากไม่ได้แล้วมันบ่สับ <laughs> แล้วง่ายก็กินเครื่องปาก เออ แล้วให้นี่ก็ซอยกันเก็บมันละไล่ซอยกัน ให้มันแล้ว นี่ครับผมรู้เลยนะผมได้ยินเสียงนี่ผมรู้เลย เพราะผมได้ยินเสียงใบมีดมันเขย่า ฮะ รัดหนูบ่ นี่นะครับอุปสรรคก็จะมีอย่างนี้แหละนะครับพอให้เราได้แก้ไขนิดๆหน่อยๆไป นะ ก็สู้กันไปพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนราวใบมีด เส้นหนึ่งแล้วก็หัวจรวด <laughs> แต่ก็ต้องดูครับถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวมาลองไล่ดูกัน นะครับแต่ที่จริงแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะ ใช้ราวเก่าเท่าไหร่เพราะว่ามัน เสี่ยงที่จะหักอีกนะครับ เสียเวลานะครับผม ใส่ใหม่ไปเลย นะครับฟันขาดข้างหนึ่งราวไม่ขาดบางคนเขาก็เปลี่ยนแค่ใบ แต่ผมไม่เปลี่ยนครับแค่ใบผมเต๋าออกเลย เพราะบางทีมัน เวลานั้นมันมีปัญหามามันจะไม่จบครับ ถามว่าเราเสีย เสียเงินซื้ออะไร ทีเดียวจบดีกว่า เรามาเปลี่ยนปุ๊บไปใช่ไหมพอเปลี่ยนไปเสร็จเนี่ย เกิด อ่าราวมันไปหักแล้วไปชนหัวจรวดแล้วหัวจรวดไหลเข้าปากเข้าคอไปนี่ตกลงไปในอยู่ในสกรูนี่เรียบร้อยเลยนะครับรูดเลยนะ สกรูรูดเลยนะกรึบเข้าไปนี่จบชีวิตเลย นะครับก็ ตัดปัญหาง่ายๆนะครับ วิธีการทำงานผม ยอมเสียทีเดียวนะครับ ยอมเสียทีเดียว ไม่งั้นมัน มันจะบานปลายนะครับเราก็ทำให้เสร็จเลยตอนเช้าเช้าก็ก็จะทำช่วยกันนะครับ เช้าเช้าก็จะทำช่วยกันก็จะรีวิวให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกัน นะครับ กับบรรยากาศ การเช็ครถซ่อมรถยามเช้าเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ล็อกกี้อินดี้สายจวดนะครับผม ทีมงานรถเกี่ยวทุกๆทีมสู้ๆนะฮะ ดูดูเกี่ยวครึ่งปากครับเกี่ยวครึ่งปาก ตอนนี้ต้องกินครึ่งปากให้จบ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขออนุญาต เช็คคิวรถเกี่ยว ให้ลูกสาวก่อนนะครับลูกสาวเพื่อนนะครับลูก เท่าแก่เต้งนะเพราะว่าปีนี้เท่าแก่เต้งไม่ได้มากับผมเท่าแก่เต้งไม่ได้ไปกับผมสองปีแล้วปีนี้เขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาอยู่บ้านเฉยๆครับ แต่ปีที่แล้วเขาไปกับรถอีกคันหนึ่ง ทีนี้ทีนี้ ปัญหาก็คือว่าพอไม่ได้ไปกับรถเกี่ยวมันไม่มีรถไปลงเกี่ยวที่นู่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คคิวรถให้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าอย่าจนคงเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่รู้จักทำมาหากินเด้อพี่น้องบ๊ายบายครับผม